มันมีปัจจัยหลายๆอย่างมาประกอบ ห้องดำมันเป็นเพียงชั่วครู่ทุกคนนึกออกปะ ไม่เกิน3นาที4นาที มันก็มีส่วนสำคัญแต่มันไม่สำคัญเท่าหลายๆวันที่จะต้องอยู่ในสายตา ส่วนตัวแทนไทยเหรอ ผมเองก็ไม่ค่อยอยากออกความเห็นเนาะเพราะว่า มันก็ไม่รู้อะครับ การตัดสินมันก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุด ถามว่าคนไทยก็อยาก support คนไทยด้วยกัน แต่ในขณะที่เวทีเจ้าของก็เป็นคนไทย ผู้เข้าประกวดก็เป็นคนไทย แต่ถามถ้าผลลัพธ์ออกมาแล้วอะเราจะพูดยังไงอะ มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นก่อนมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละ นะฮะก็ได้แต่ให้กำลังใจ แต่ว่า องค์กรต้องเดินหน้าต่ออันนี้ผมไม่ได้พูดถึงแนวผมไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นณขณะนี้ที่อยากจะถามผมนะ ผมพูดถึงเรื่องรวมๆได้ปะ ได้ไหม พูดถึงเรื่องรวมๆได้ไหม เพราะผมต้องระมัดระวังมาก เดี๋ยวแฟนคลับเขามาด่ามาว่าผม พูดถึงเรื่องตัวเองดีกว่า พูดถึงเรื่องตัวเอง อย่างผมเวลาที่ทำอ่ะ ผมว่าคนอื่นก็คล้ายๆผมแหละ ภาพที่ทุกคนเห็น มันคือภาพที่ภายนอก แต่การที่เราจะต้องตัดสินใจ เลือกใครสักคนหนึ่ง หรือเลือกลำดับอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัจจัยหลายๆอย่างมาประกอบ ห้องดำมันเป็นเพียงชั่วครู่ทุกคนนึกออกปะ ไม่เกิน3นาที4นาที มันก็มีส่วนสำคัญแต่ มันไม่สำคัญเท่าหลายๆวันที่จะต้องอยู่ในสายตาเรา อันนั้นน่ะยิ่งกว่าห้องดำ มันเป็นห้องที่ ดำสนิท คือถ้าเราอยู่ด้วยกันนานๆแล้วเราจะเห็นแล้วว่า มีอะไรที่ไม่ดีหรือไม่ประทับใจ ต่อให้ภาพมันจะสวยแค่ไหน จะปังแค่ไหน มันก็อาจจะ เป็นคนที่เราไม่ได้เลือก ผมหมายถึงผมนะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบตอนสมัยโคลัมเบียหลายคนจะเชียร์มากใช่ไหมโคลัมเบียของเราของเมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่เมื่อเราอยู่ด้วยกันเราจะรู้ไงว่ามันถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้ว ทำไมเราถึงไม่ได้เลือกน้องบางคน นำเสนอ กับภาพจริงเนี่ย อาจจะไม่สอดคล้องกัน อันนี้ก็มี ผมเคยมีประสบการณ์คนบางคนดีหมดเลยแต่ติดแฟนสมมติพูดถึงเรื่องทั่วๆไปนะห้ามมาไปตีความเป็นอย่างอื่นนะขออนุญาตไม่เกี่ยวข้องกับ อะไรใดๆที่ คุณกำลังพูดถึงนะ จริงในขณะที่มองไปบนเวทีเพราะไม่มีใครพาคุณเข้าไปดูในชีวิตส่วนตัวเขาไง ถ้าคุณมาดูจริงก็ดูเฉพาะบนเวทีแต่ถ้าคุณดูจากที่บ้านก็ดูเฉพาะกิจกรรมที่ถ่ายทอดสด ในช่วงเหล่านั้นนะพวกเขาจะไม่ยอมทำอะไรที่พิรุธ ไม่งั้นปัญหาคงไม่เกิดกับเรา กับประเทศเพื่อนบ้าน กับประเทศพม่า ถูกไหมหน้าทำผม เอง แต่งหน้าทำผมเองไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ มีคนคอยดูแลตั้งแต่หัวจดเท้าอันนี้มันก็ลดทอน ในการที่เราอยากเลือก ลง เพราะฉะนั้นการตัดสินนั้นไม่ว่าอะไรปัจจัย อย่างอื่นที่คนไม่รู้มาเกี่ยวข้องอีกเยอะมาก เข้าใจใช่ไหมคนเพียงแค่ภาพที่เห็น กับคำถามที่ตอบ บางที มันได้แต่มันได้ไม่ทั้งหมด